คุณค่ะ โค้ชพี่ตั้มนะคะกัลยารัตน์สุภาจันทร์ค่ะ ก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสให้รู้จักบริษัท Top Up Tourist ก็คือโค้ชเอค่ะ ใต้สายงานของโค้ชจีแล้วก็โค้ชสุเจิดนะคะ พี่ตั้มก็ผ่านธุรกิจเครือข่ายมาก็เยอะพอสมควรค่ะ
เอาพิธีกรปะพิธีกรปะ get
ก็สำเร็จบ้างไม่ สำเร็จบ้างแต่ส่วนมากที่เราไม่สำเร็จเพราะเราไม่ได้รู้จักรู้จริงอะเนาะได้แต่รู้จักค่ะ
guest speaker หรือว่าพิธีกร เออ เออ อ๋อโอเค
ทำแบบไม่ได้รู้จริงอะแต่พอเรามีโอกาสได้เข้ามาอยู่ที่
โอเค นึกว่าให้ไปเป็น guest แล้วผมชี้ไปเฉย
Top Up Tourist เนี่ย เป็นสถานที่เป็นเหมือนเป็นสถาบันให้เราอะค่ะ เพราะที่นี่มีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ก็มีหลากหลายคนที่ประสบความสำเร็จให้เราเห็นค่ะ พี่ตั้มก็ได้ขึ้นมาอยู่ตำแหน่งของเจ็ดเนาะก็ใช้เวลาระยะเวลาอันสั้นค่ะ ประมาณ 7 วันค่ะ ก็สามารถ
โอ้โห โอ้โห7 วัน <laughs> สุดยอด
ทำรายได้เกิน 50,000 บาทต่อเดือนนะคะ ขึ้นไปค่ะ ก็ได้ไปอยู่ที่ตำแหน่งเจ็ดก็ต้องขอบคุณ แล้วก็การทำงานตรงนี้ก็คือเน้นในเรื่องของออนไลน์ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนต่างจังหวัดเนาะมาอยู่ในกรุงเทพ เราก็ไม่ค่อยรู้จักใคร เพราะฉะนั้นก็คือมีวิธีการยังไงเราก็เห็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในด้านออนไลน์ เราก็เลียนแบบแล้วเพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีสอนอยู่ตลอดค่ะ แล้วก็เราก็จะมีภาคตอนเช้าเนาะ6 โมงเช้าจนถึง9 โมง มีบ่ายโมง แล้วก็ มีตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ห้องเรียนเรามีตลอดค่ะ อยู่ที่ว่าใครอยากรู้จริงก็ต้องศึกษาค่ะ เพราะว่าที่นี่ เห็นป้ายไหมคะ มีเรื่องของความถูกต้องตามกฎหมาย มีสคบมีอะไรทุกอย่าง แล้วคฤหาสน์ที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ก็
พูดเร็วไปอ่ะ ไม่ได้เป้าหมายแล้วนะ
ท่านประธานก็สร้างมา
มันไม่พูดเป้าหมาย
ไม่มีภาระหนี้สินด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนสบายใจได้ค่ะ แล้วก็ทุกอย่างผ่านสคบถูกต้องตามกฎหมายค่ะ สบายใจได้ค่ะ โอเคเนาะเล็กๆน้อยๆ <laughs> สวัสดีค่ะ